หันมาที่สิบห้านาทีแล้ว ยิ่งได้ดูเหมือนมีค่า เมาชัดเจน พ่อเม้นเม้นหลายเม้นแล้วแกคงลืมแล้วแหละ เบอร์เบอร์อยู่แต่ยังมีแรงแต่ยังมีแรงเม้นอยู่นะ <laughs> ยังมีแรงเม้นอยู่ อ่ะ วันนี้ทักทายทุกคนรอบดึกทุกคนจะแปลกใจเพราะปกติป้าก็จะแบบไม่ค่อยไลฟ์ดึกๆนะทุกคนปกตินอนแล้วปกตินะหัวถึงหมอนหลับแล้วนะ หลับแล้ว พรุ่งนี้มีภารกิจที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมเซต แต่ยังไม่เสร็จนะห้องสำรองปลาร้ายังไม่เสร็จเลยบ่าวมืดต้องตื่นแต่เช้าพวกเนี้ยบ่าวมืดต้องตื่นแต่เช้ามามาทำมาทำให้เรียบร้อย ก็มาช่วยกันเคลียร์อ่าตรงเนี้ยนะคะให้มันเรียบร้อยจะได้ถ้าปลาร้ามาก็คือเตรียมแพ็คเตรียมอะไรไป อืม ป้ามีกกอกมาว่าสั่นอ้าวไม่ได้ไปใกล้เขียดกรีดยางบ่ ฝนตกสบ่ อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงน่าจะกรีดยางนะช่วงนี้อากาศเย็นแล้วฝนไม่ตกแล้ว แมนบอ คุณสิริพร คุณ อ่า บี ยู เอ เอส อาร์ เอ็น นะคะคุณป้าสมรด้วย <laughs> ขำจังเลยขำคนเมา คุณโสพลนะคะคุณไม่ไม้นะคะ อืมทักทายกันรอบดึกทุกคนไม่มีอะไรจะพูดหรอก ไม่มีเรื่องจะว่าใครเพราะไม่ชอบว่าใครอยู่แล้ว
ฉันจะกินข้าวหลายโพด
หืม เดือนหน้าสั่งปลาร้านะจ้าได้จ้าสั่งตอนไหนก็ได้ขอแค่สั่งนะคะขอแค่สั่ง อืม
สั่ง
มีมันมี มี เอฟ ซี หลายคนก็ทักทักทักมาว่าไอ้ป้าลง ป้าลงรูปรูปลูกนะป้าลงลูกลูกไอ้ ลงทำไมอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนก็ก็เคยป้าเคยบอกในในคลิปแล้วแหละว่าอ๋อพี่เก็บเห็ดอยู่ นี่มันขึ้นเก็บเห็ดเอียงบานสร้างวาแท้มันเก็บแมงกุจีหรือเก็บเห็ด อืมไอวิว
เฮ็ดอันนั้น
ฮะ เฮ็ดยังเฮ็ดเฮ็ดกันขึ้นบ่
เฮ็ดก็เลยวะเฮ็ดตาบ
เฮ็ดตาบหน่อยกันขึ้นสวนยาง อืม ก็สำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวชี้แจงแบบนี้นะคะทุกคนชี้แจงเลยแถลงไขก็อันดับแรกก็คือที่ลงรูปลูกชายก็ หนึ่งลงเป็นกำลังใจสองลงเพราะว่าลูกป้านี่ดูป้าลูกป้านี่ดูป้าอ่าก็ลงเพื่อให้ลูกอ่ะมีกำลังใจด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่าจะโดนแบบเออ อ่าคอมเมนต์ไม่ดีคอมเมนต์อะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นมันเป็นมีมีเขาเหมือนกับเหรียญมีสองด้านอาจจะเป็นมุมลบมุมบวกนะทุกคนก็แล้วแต่ให้ลูกคิดเองในมุมมองอย่างนั้นถ้าเจอเรื่องแบบนี้ถ้าเจอคนแบบนี้เจอคนแบบนี้ควรจะปรับตัวและทำตัวทำอารมณ์ยังไงนะก็ก็มันมีข้อดีและข้อเสียเหมือนกันโอเคถ้าลงไปในบ้านฟ้าก็อาจจะมีบ้านฟ้าบ้านดำอะไรพวกเนี้ย นะก็จะแบบอาจจะมีคนด่าคนว่าอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่มีทั้งหมดนะมันก็มีคนที่เออไม่ว่าไม่ด่าก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ให้เขาเรียนรู้ในมุมต่างๆของของโลกที่แบบ เอ่อ โลกที่โลกโซเชียลที่เราแบบเราอยู่อะไรประมาณเนี้ยก็ ให้เขาฝึก เขาเรียกว่าฝึกจิตใจฝึกจิตใจแล้วก็ อ่าเป็นเรื่องที่แบบเขารับได้นะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราลงแล้วเขาก็ดูเราด้วยเราลงจานแต่คือแต่ละอย่างช็อตสั้นอะไรพวกเนี้ย เพลงเพลิงอะไรป้าก็จะลงแบบแนวแบบ มีกำลังใจมากกว่านะให้ลูกเราดูแล้วเราเราลงไปมีกำลังใจลูกเราก็ดูแล้วก็เออคิดตามเราไปด้วยมีกำลังใจไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีหลายหลายอย่างอยู่ที่ว่าเราจะคิดมุมบวกหรือมุมลบ นะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะก็ป้าก็สอนลูกให้อยู่ในมุมบวกเสมอตลอดมาตลอดด้วยนะคะทุกคนก็ อ่ะแม่ตันหยงรับเซรั่มสองขวดโอนเงินเข้าบัญชีแล้วจ้า ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ตันหยงโอนเข้าบริษัทเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็เป็นคือทุกมุมทุกอย่างทุกจุดที่เราอยู่ในโลกของเราเนี่ยมันมีทั้งมุม นะด้านหน้าด้านหลังมีสองมุมเสมออยู่ที่ว่าเราจะสอนลูกให้ลูกเราเนี่ยให้มองในมุมไหนที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอ่า เป็นบทเรียนให้กับชีวิตของเขาได้เดินต่อไปข้างหน้าเออนั่นแหละ มันก็มีหมดแหละมีหมดแหละนะเหมือนเราขายของนี่แหละเราขายของเหมือนกันมีไหมคนที่แบบเออเขาเรียกว่า สั่งแล้วไม่รับก็มีแล้วก็คือข้อผิดพลาดทุกอย่างมันมีหมดนะและการขายแต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะเสี่ยงอะไรเลยถ้าเราไม่กล้าที่จะเสี่ยงทำอะไรเลยเนี่ยเราก็อยู่กับที่เราก็อยู่กับที่เดิม มา มันไม่มีความแบบ มันไม่มีอะไรที่มันมามาขัดเกลาความคิดเรา อ่ะเดี๋ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนอมลูกอมอยู่ ใช่ไหมถ้าเรากล้าเสี่ยงกล้าลองกล้าลุยเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้เราเผชิญให้เรามีแนวคิดใหม่ๆแล้วก็ แนวการแก้ไขปัญหาหนทางใหม่ๆได้นะก็ตามนั้นแหละนะคะสำหรับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะการลง รูปลูกบ้างของป้าบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยมันเป็น มันเป็นเหมือน เรามองได้สองสองมุมเหมือนกันนะมุมหนึ่งก็คืออาจจะจะเออเห็นเขาว่าเขาด่าอาจจะเสียกำลังใจแต่อีกมุมหนึ่งนะมันก็เหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกแล้วก็ มองในมุมอีกมุมหนึ่งที่มองยังไงให้เรารู้สึกว่า มันดีกับเรามองยังไง คนด่าคนว่าไหมทุกคนเพิ่มไลค์นะ <laughs> เพราะเราอะไรเพราะเราเป็นคนในโซเชียลอย่างเงี้ยเราหาเงินนะเราหาเงินหารายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามากดไลค์กดด่าเนี่ยงานก็คือเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มไลค์เพิ่มยอดไลค์ให้กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไร ลงไปเลยนะถ้าเห็นก็ลบทิ้งไปถ้าไม่เห็นก็ปล่อยทิ้งไปอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นเรื่องปกติแต่ละคนที่เขาเขาเล่นโซเชียลนะมันก็มีหมดแหละมีคนมีคนตำหนิมีคนติติงมีคนชมมีคนละมีหมดเลยนะถ้าเราจะไปมัวถือสาอยู่ไม่ได้กินอะไรค่ะทุกคนนะเรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้เปิดโลกด้วยมันมันมันก็จะทำให้โลกเราแคบลงแล้วก็เราจะมีภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตน้อยลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุยเลยค่ะทุกคนใครจะมาไม้ไหนมาอะไรยังไงเราก็จะได้รู้ไงมาดีก็ดีมาไม่ดีก็จะได้รู้เหมือนกันนะจะมาแบบ เออเขาเรียกว่าหลอกด่าหลอกอะไรก็กระแสแก่เกาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อคนประเภทนี้มาแบบนี้เนาะแม่นบ่ล่ะเป็นการเรียนรู้เอ่อไปในตัวแล้วกัน ก็แบบนี้ลุยๆอ่ะจะยังอยู่ <laughs> ก็ต้องลุยต้องลุยอยู่แล้วนะต้องลุยอยู่แล้วอีอะไรอ่าใช่ไหม มันก็ก็มองแบบนี้แหละมัน เขาเรียกว่าการการเติมพลังให้ตัวเองเนี่ยมันต้องมันต้องมีพลังบวกเยอะๆแต่ไม่ใช่ว่าจะใจดีจนเกินไปนะก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเพียงแต่หมายถึงว่าเรามองในมุมของที่ มันเป็นผลบวกกับเรา นะบางทีคนคิดลบกับเราแต่เรามองบวกบางทีมันก็เป็นผลดีกับเราเอง แต่มันมันไม่ดีกับเขานะกับเขาน่ะไม่ดีแน่นอนถ้าเรามองบวกเขาน่ะลบตลอดแหละ ถ้าคนที่ลบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ปล่อยไปตามวันเวลาไป เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ เขาถึงบอกว่าการเรียนรู้ของของคนเราเนี่ยนะไม่ใช่แค่รู้แค่ในห้องเรียนไม่ใช่รู้แค่ในบ้านนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอยู่ ไม่ใช่ว่าอยู่ อยู่ที่คุณครูสอนอยู่ที่พ่อแม่สอนอย่างเงี้ยมันมันไม่ทุกวันเนี้ยมันไม่อยู่แค่นั้น ทุกนี้ต้องมีสังคมสอนนะต้องมีสังคมสอนนะมันก็มีแล้วแต่ว่าอยู่ในบ้านก็พ่อแม่สอนอยู่โรงเรียนก็คุณครูสอนใช่ไหม แต่ถ้าออกนอกโรงเรียนแล้วอยู่ในวงโซเชียลมันเด็กๆชอบเด็กๆก็ชอบดูอะไรชอบดูช็อตชอบดูอ่า แอปไฟแอปแดงแอปดำอะไรมาเนี้ย อันนั้นก็คือโซเชียลเพราะฉะนั้นโซเชียลก็ต้องสอนเหมือนกันนะแล้วแต่ว่าเขาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นก็สอนตรงนั้นก็เป็นโรงเรียนหมดนะบ้านก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนก็เป็นโรงเรียน โทรศัพท์มือถือก็เป็นโรงเรียนของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรคนเราก็มีลมหายใจเท่าๆกันนั่นแหละนะคะทุกคนสองหูสองตาสองจมูกเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้หรือว่าการที่จะอยู่กับมันให้ได้เนี่ยมันจะต้อง ลงไปนะคะถ้าเราไม่กล้าย่างก้าวขาลงไปเราก็อยู่กับมันไม่ได้เราก็ไม่ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรเพราะฉะนั้นก็ ทำแต่ละวันให้มีความสุขทำแต่ละวันให้เป็นความรู้ทำแต่ละวันให้มันเป็นประสบการณ์ชีวิตให้เราได้มีแนวทางในการที่จะเดินกันต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาง่ายๆเลยนะคะทุกคนเซรั่มนะคะสองขวดหนึ่งพันใครที่แบบยังไม่ลองก็ลองนะคะทุกคนเป็นความเป็นแบบแนวทางใหม่ๆเซรั่มสองขวดหนึ่งพันปกติโอ้โหไม่ได้หนึ่งพันอย่างนี้นะปกติหนึ่งขวดเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบนะเซรั่มปกติหนึ่งขวดแปดร้อยเก้าสิบแต่ เอฟ ซี รอนานมากจัดไปนะคะจัดไป อ่าป้าทำหน้าปกทำให้คิดถึงลุงจ้าป้าก็คิดถึงนั่นแหละก็เลยเอาปกก็เลยเอารูปปกลุงขึ้นมาเอาหน้าหน้าลุงขึ้นมา แมน